การพัฒนาการจัดการธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่ด้วยกลยุทธ์ทางด้านนวัตกรรม ธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่เป็นส่วนหนึ่งของกิจการค้าปลีกหรือกิจการค้าส่งที่มีศักยภาพและมีความสามารถในการสร้างรายได้ที่สูงขึ้น ซึ่งบทความเรื่องการพัฒนาการจัดการธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่ด้วยกลยุทธ์ทางด้านนวัตกรรม จัดทำขึ้นเพื่อศึกษาค้นคว้าข้อมูล หาวิธีการการพัฒนาการจัดการธุรกิจการค้าสมัยใหม่ด้วยกลยุทธ์ทางด้านนวัตกรรม เพื่อนำมาปรับใช้ในการพัฒนาการจัดการธุรกิจการค้าสมัยใหม่ด้วยกลยุทธ์ทางด้านนวัตกรรม สร้างผลกำไรและต่อยอดธุรกิจได้มากขึ้น 1. การจัดการธุรกิจการค้าสมัยใหม่ ธุรกิจค้าปลีกถือได้ว่าเป็นธุรกิจที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจของประเทศ เนื่องจากเป็นภาคธุรกิจที่สร้างงานและรายได้ที่สำคัญ ธุรกิจค้าปลีกได้อยู่คู่กับคนไทยมานานในรูปแบบของร้านค้าโชห่วย หรือร้านค้าขายของชำที่ตั้งอยู่ในชุมชนที่พักอาศัย แต่ในปัจจุบันธุรกิจค้าปลีกได้มีวิวัฒนาการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม จากช่องทางการกระจายสินค้าแบบการตลาดดั้งเดิม หรือธุรกิจการค้าดั้งเดิม ไปสู่ช่องทางการกระจายสินค้าแบบการตลาดสมัยใหม่ หรือธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่ ซึ่งเป็นผลมาจากการค้าเสรีที่รัฐบาลเปิดโอกาสให้บริษัทต่างชาติเข้ามาลงทุนในประเทศ และนโยบายการส่งเสริมการลงทุนของต่างชาติในไทย ร้านค้าปลีกสมัยใหม่ มีลักษณะสำคัญคือ เน้นการขายสินค้าในราคาถูก มีสินค้าจำหน่ายมากมายหลายชนิด ทั้งอาหารสดและสินค้าบริโภค มีการจัดการที่เป็นระบบและมีมาตรฐาน มีการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย และมีแหล่งอำนวยความสะดวกครบวงจร เช่น มีร้านอาหาร ร้านหนังสือ เป็นต้น ส่วนมากเป็นการจัดตั้งบริษัทร่วมทุนทั้งในและต่างประเทศ 2. การศึกษาด้านนวัตกรรม นวัตกรรมมีความสำคัญในฐานะตัวกระตุ้นความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจ โดยเห็นว่าการนำเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ออกสู่ตลาดมีความสำคัญและส่งผลกระทบต่อการแข่งขันมากกว่าการปรับเปลี่ยนของราคาผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ในตลาด ซึ่งการศึกษาในยุคแรกเสนอแนะว่ารูปแบบในการพัฒนาทางเศรษฐกิจนั้นไม่ได้เป็นการเกิดขึ้นแบบปกติธรรมดา หากแต่เป็นลักษณะของคลื่นของกิจกรรมที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน อันสะท้อนให้เห็นถึงอิทธิพลที่สำคัญของปัจจัยภายนอกที่มีต่อการพัฒนาทางเศรษฐกิจ 3. กลยุทธ์ทางด้านนวัตกรรม เมื่อพิจารณาในเชิงเทคโนโลยีและความเชื่อมโยงกับตลาด จะทำให้บริษัทสามารถเลือกทำกลยุทธ์นวัตกรรมได้ใน 4 รูปแบบ 1. กลยุทธ์นวัตกรรมแบบปกติ การพัฒนาหรือปรับปรุงเทคโนโลยีเดิมที่ใช้อยู่ให้มีประสิทธิภาพดีขึ้น และนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการพัฒนาเทคโนโลยีนั้นนำเสนอในตลาดเดิมของบริษัท 2. กลยุทธ์นวัตกรรมแบบปฏิวัติ การเปลี่ยนเทคโนโลยีเดิมที่ใช้อยู่มาเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด แต่ยังนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่ได้จากเทคโนโลยีใหม่นี้ในตลาดเดิม การเปลี่ยนเทคโนโลยีใหม่อาจทำให้บริษัทต้องสร้างสายการผลิตขึ้นมาใหม่ หรือสร้างโรงงานใหม่มารองรับ 3. กลยุทธ์นวัตกรรมแบบหาช่องว่างทางการตลาด การใช้เทคโนโลยีเดิม แต่หาทางเชื่อมโยงกับตลาดใหม่ พัฒนาผลิตภัณฑ์เฉพาะสำหรับกลุ่มลูกค้าที่มีความต้องการพิเศษที่ไม่เหมือนกับกลุ่มลูกค้าเดิม 4. กลยุทธ์นวัตกรรมแบบเปลี่ยนโครงสร้าง การเปลี่ยนเทคโนโลยีใหม่หรือนำเทคโนโลยีใหม่มาใช้ และนำเสนอผลิตภัณฑ์ต่อตลาดหรือกลุ่มลูกค้าใหม่
สมัยใหม่ด้วยกลยุทธ์นวัตกรรมมีความสัมพันธ์และผลกระทบเชิงบวกต่อความสำเร็จธุรกิจด้านการรักษาลูกค้ารายเก่าและด้านการพัฒนาเทคโนโลยีที่เหมาะสม ดังนั้น ผู้ประกอบการหรือเจ้าของธุรกิจค้าปลีกควรให้ความสำคัญเกี่ยวกับด้านการสร้างฐานข้อมูลลูกค้าและการสร้างความสัมพันธ์ระยะยาวกับลูกค้า ไปใช้ประโยชน์ในการวางแผนพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ ให้กับธุรกิจเพื่อสร้างความสำเร็จทางธุรกิจให้กับองค์กร และยังจะช่วยเพิ่มพัฒนากระบวนการการทำงานของธุรกิจให้มีประสิทธิภาพ และนำไปสู่ความสำเร็จทางธุรกิจต่อไป กลุ่มเราขอจบการรายงานแค่นี้ครับ